ความรุนแรงเกิดจากความอ่อนแอ ความเป็นกลางแท้ ถือความถูกต้อง ในเหตุการณ์ต่างๆที่มีการ ทำร้ายกัน มีการเกิดสงครามต่างๆ ในสิ่งหนึ่งที่เป็นมูลเหตุสำคัญที่เกิดขึ้น ถ้าเราตั้งต้นเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้จะแก้ปัญหาได้ ถูกต้องมากขึ้น ความรุนแรงเกิดขึ้นจากความอ่อนแอ คำนี้เป็นคำที่น่าสนใจ คนเราอ่อนแอในเรื่องใดถึงได้มีความรุนแรง เอาง่ายๆคืออ่อนแอในเรื่องของจิตใจ กับอ่อนแอในเรื่องของสติปัญญา เมื่อจิตใจอ่อนไหวอ่อนแอถูกกระทบง่าย คนเราก็มักแสดงความโกรธเกรี้ยวในชีวิต เมื่อเราอยากได้มากเกินไป อยากได้อยากใหญ่ใจแคบ เป็นลักษณะจิตใจที่มีความเร่าร้อนเหล่านี้ เป็นมูลเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ทำร้ายทำลายกัน เราสังเกตในโลกไม่เกินสิ่งเหล่านี้เลย ถ้าคนเราอยากได้เกินไป อยากใหญ่อยากมีอำนาจ ใจแคบเห็นความแตกต่างไม่ได้ ไม่อะไรที่เห็นต่าง รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง พร้อมทำร้ายทำลายได้ แล้วคิดว่าการทำลายได้ง่าย เพราะไม่ต้องใช้ วิธีคิดอะไรมากมาย ทำลายให้จบๆไปก็สิ้น ดังนั้นยิ่งคนเราอ่อนแอเรื่องของจิตใจมาก มีความโลภความโกรธความหลงเยอะ หรือจิตใจ ไม่สามารถหาทางออกต่ออารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นได้ ก็ยิ่งแสดงความเกรี้ยวกราดรุนแรง ดังนั้นยิ่งคนเรามีข้อบกพร่องมากในจิตใจ เราจะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหามากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นความรุนแรงนี่เองไม่ใช่ความเก่งกาจหรือความดีเลิศอะไร แต่คือความอ่อนแอในทั้งจิตใจและก็สติปัญญานั่นเอง